ฝีพายลงไปพาย
ว่าแล้วหงฟ้ามหาราชกลางปีก เตรียมที่จะบิน
นิ่งแล้ว
ส่วน ส่วนพญา
ออก
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วจ้า เอาละโว้ยระเบิดระเบิดบอกว่าเถิดทังเถิดทังใส่กันมาแหลกหลานนัวเดียนัวเดียเอาละจ้าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพญาพญาเพชรพัทรานาคราชบอกว่าระเบิดใบไผ่ใส่ใส่หงฟ้ามหาราชรับตาปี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 เอาเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครใครเป็นใครจ่าเลียบจ่าเลียบหงฟ้ามหาราชบอกว่าเฮ้ย ดีเว้ย
เอาละครับหนีแล้วเว้ยคู่นี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพญาเพชรนคราชพญาเพชรนคราชไล่พี่ไล่หนีหนีมาล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินหงฟ้ามหาราชไล่กอดคอกอดคอหอมแก้มไล่ฟัดฝุ่นตลบกับตลาดฝุ่นตลบกับลำน้ำไอ้ดูไอ้จ้อนหาที่หลบซ่อนกันไว้ไปแล้วจ้า
ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องจ๋ามาดูสิว่าในร่องน้ำสีแดงๆนั้นในร่องน้ำสีแดงๆนั้นพญาเพชรภัทรนาคราชในร่องน้ำสีแดงๆแล้วจะเหลื่อมล้ำน้ำมาเหลื่อมล้ำน้ำมามาดูสิว่าในร่องน้ำสีน้ำเงินร่องน้ำสีน้ำเงินหงเอ๋ยหงฟ้ามหาราชมาดูสิว่าจะบินหนีบินหนีบินหนีพญาเพชรราชนาคราชได้หรือไม่ต้องมาติดตามแล้วก็ตามติดกันต่อไปเอาละเว้ยเอาละวะปากกระดีปากกระแยงวิ่งแสงน้ำหน้าแต่ว่าปลาตะเพียนออกมาหายใจแง่แง่เลยเว้ยร่องน้ำสีแดงร่องน้ำสีแดงพญาเพชรพัทรานาคราชเริ่มจะฉีกหนีเลยเว้
ว่าแล้วหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปแล้วว่ายังไงระยะระยะระยะหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยหงฟ้าหงฟ้าหงฟ้าในร่องน้ำสีน้ำเงินร่องน้ำสีน้ำเงินเริ่มจะพายแรงแซงหนีร่องน้ำพายแรงแซงหนีพญาพญาพญาเพชรพัชรานคราชก็ไม่ยังย่อไม่ท้อไม่แท้ไม่ท้อไม่แท้ไล่ไล่ขึ้นมาแต่ไล่ตามทันหรือไม่ทันทันไม่ทันโอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหวพญาเพชรพัชรนคราชว่าแล้วครับก็วางใบพายยอมสีโลล่าปล่อยให้หงฟ้ามหาราชนั้นหิ้วเข้า
ย
เส้นชัย
เส้นชัย คือเสมอกันเท่านั้นครับแม้แต่ดอกไม้เดียวก็ไม่ได้ เพื่อ ไม่เป็นการเสียเปรียบและได้เปรียบ ให้ความเป็นธรรม โดยผู้ใหญ่วิวทัพสวย เป็นกลางที่สุดแล้วครับออก
ออก มาแล้ว
เอาละเว้ยไอ้หนูกับปัดมันแหกปากตะโกนดังบอกว่าออกมาแล้วไหนเมื่อผู้จะวิวทำสวยบีบแต่ดังแปดดังแปดเอาละเว้ยระเบิดใบไผ่ใส่กันมาแหลกอลานนัวเนียนัวเนียนัวเนียมาลวกไข่น้ำไข่ไข่น้ำไข่ร้อยห้าสิบเอ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดระเบิดใบไผ่บอกว่าเฮ้ยหงฟ้าหงฟ้ามหาราชกลางปีกกลางปีกตีฉับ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 พญานาคคราชนาคราชจะดีผล หรือไม่พ้น
เอาละเว้ยพ้นไม่พ้นไม่รู้แต่ก็ต้องดูก็ต่อไปเหมือนละครในทีวีแล้วพี่น้องในร่องน้ำสีแดงๆหงฟ้าหงเอ๋ยหงฟ้ามหาราชในเที่ยวนี้บอกแล้วว่าเริ่มจะเหลื่อมล้ำน้ำหมาเหลื่อมล้ำน้ำหมาพญาเพชรเพชรเพชรพัทราชนคราชเริ่มจะตีตีตื้นจะกอดคอหอมแก้มได้หรือไม่ได้ต้องมาติดตามแล้วก็ตามติดกันต่อไปเว้ยร่องน้ำสีแดงๆหงหงเอ๋ยหงฟ้ามหาราชเริ่มจะเบี่ยงเบี่ยงเบนเบี่ยงเบนท้ายเสียนิดๆท้ายเสียนิดๆบอกเลยว่าใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
เอาแล้วไว้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปมาแล้วจ้าไอ้คู่นี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงหงฟ้ามหาราชไล่บนไล่บี้ไล่ขยี้ตีขึ้นมามาดูสิว่าล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินพญาเพชรนาคราชตีคู่สูสีกันมาไอ้คู่นี้นายหัวมันคอแล้วเว้ยนายหัวมันคอแล้วจ้า
ว่าแล้วขอได้ขอไปขอได้ขอไปในเมื่อในเมื่อเหลืออีกหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายหงฟ้าหงฟ้ามหาราชในเที่ยวแรกนั้นในเที่ยวแรกในเที่ยวแรกนั้นกับเก็บใช้ไม่ได้ในเก็บใช้ไม่ได้นี่ต้องมาเจอกับพญาพญาเพชรพัชรนคราชเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินเอาร่องน้ำสีน้ำเงินคู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีหงฟ้าพัชระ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 
หงฟ้า หงฟ้า
หง
พัชระ
หงฟ้า
หงฟ้า
พัชระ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 
แล้วก็
เข้า เส้นชัย
ใช่
โอ้โอ้โอ้
นิดเดียวครับผมบอกอย่างนี้นิดเดียว
ย โอ้ย
นิดเดียวครับ
มันเสียวหัวใจเหลือเกิน
ครับขออนุญาตดูรีเพย์นะครับ
กับชาเลน
ครับแต่ขออนุญาตรีเพย์นะครับแต่ตามที่ผมเห็นนะครับ ก็ต้องขอเรียนเชิญผู้จัดการเรือนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับผู้จัดการเรือ
ได้แต่งตั้งให้ท่านกลับมาเป็นผู้จัดการ อีกครั้ง
ครับก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับถ้าเป็นรอบชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานเราจะบังคับพายสองเที่ยวนะครับ ถ้าหากชนะกันคนละเที่ยวก็จะมีออกมาแล้ว
ออก ครับระเบิดเถิดถึงบอกว่ากระจัดกระจายกระเจิดกระจังดูสิว่าร่องน้ำร่องน้ำร่องน้ำแดงเรือพายน้ำสามเรือพายน้ำสามเอาแล้วเว้ยหงฟ้ามหาราชมหาราชบอกว่ากระชากใบผายสมูสี่หมู่หกหมู่เก้าหมู่สิบสองหมู่สิบสองเอาแล้วเว้ยจ่าเหลี่ยมจ่าเหลี่ยมจะทำได้ไม่ได้แต่ว่าเรือทางร่องน้ำน้ำเงินพญาเพชรพัทรนาคราชเรือนี้จากอำเภอวารินชำราบบอกว่ามาจากเทศสบานเมืองคำน้ำแซบเมืองคำน้ำแซบสอทอเอฟชาวรินยิ่งยนบอกว่าเฮ้ยไวไว ไวไวเบาหวานขึ้นแล้ว
เอาเลย ไม่มีใครยอมใครเลยเว้ยซัดกันมาน้ำแตกกระจุยกระจายกระเจิดกระเจิงนายท้ายนายท้ายเปิดใบพายเลยเว้ยล่องน้ำสีแดงๆล่องน้ำสีแดงๆหงเอ๋ยหงฟ้ามหาราชเรือดีเรือดังวันนี้มาเจอกับใครไม่มาเจอก็มาเจอกับร่องน้ำสีน้ำเงินพญาเพชรพัทรานาคราชครับในเที่ยวนี้ต้องมาติดตามกันที่ว่าล่องน้ำสีแดงๆหงฟ้ามหาราชเลือจะใส่เกียร์สี่ขยี้เกียร์ห้าเหยียบเกียร์หกกระโดดเกียร์แปดแล้วก็ใส่แล้วก็จี้หรือว่าจะหนีพ้นไม่พ้น
มาแล้วจ้า ไอ้คู่นี้เหลือดีถูกคู่คนดูก็ต้องถูกใจตายไปตายถวายชีวิตพิชิตคู่แข่งแรงใจเราต้องเกินร้อยไม่ตดไม่ถอยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงหงฟ้าหงฟ้ามหาราชไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้มาล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินพญาเพชรนคราชตีคู่ มาแล้วจ้า
ว่าแล้วตีคู่สูสีดูดีกันมาถ้ามองตามสายตาก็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 ได้แสงได้หรือไม่ได้เมื่อหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชอยู่ในร่องน้ำสีแดงห้องน้ำสีแดงจะทำอะไรได้หรือไม่ได้ในเมื่อในเมื่อในเมื่อเที่ยวที่สองนั้นเสียท้ายเสียท้ายต้องมีน้ำสามเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยพญาพญาเพชรชนะเพชรชนะนาคราชจะทำอะไรได้ไม่ได้หงฟ้าพัชระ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 เข้าเส้นชัย
พัชระ พัชระ เพชรระ พัชระ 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 เส้นชัย
รอ